ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ เรานะครับได้เดินทางนะครับ มาสำรวจพื้นที่นะครับ ในอำเภอ นางรองนะครับ ก็
บ้านหนองลี
บ้านหนองลีอำเภอนางรองนะครับ นี้เดินทางมากับเสี่ยหลุยบริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า พื้นที่ที่เราจะไปสำรวจนั้นเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับ
อยู่ในป่าบอยซีทุกท่านนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอถนน สวัสดีครับผม ขอที่ ขุดแบบอยู่ในป่าก็ไม่ไหวแล้วก็เอาอยู่นอกถนนใหญ่บ้าง ไหนซ้ายขวาครับ
มีหรือเปล่าวะ ไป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  ไม่ใช่ไปไป ลงนิดนึงนะครับลงนิดหน่อยนะครับ ไปอีกนิดนึง
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ที่หน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการนะครับ บินสำรวจนะครับ ขึ้นโดรนบินสำรวจข้างบนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปออกแบบ แล้วก็ ตั้งกล้องนะครับ เพื่อดูระดับน้ำนะครับ โดยเสียงบริการนะครับ มาแล้วมา
ลงแรงเลย
ทำไหม
ลงต่ำหน่อย ไปก่อน ให้ประกาศขายก่อน
ตอนนี้นะครับผมก็ บินโดรนนะครับสำรวจพื้นที่นะครับ เพื่อถ่ายภาพ นะครับ ตอนนี้ ก็มองเห็นข้างบนนะครับ ว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกแล้วก็ถ่ายภาพก่อนนะครับ เพื่อจะไปออกแบบ โอเคกดปุ่มมันนั่นเลยปุ่มแดง นะครับหลังจากที่เรานะครับบินโดรนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเอาเครื่องลงจอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการถ่ายระดับนะครับเช็คระดับดูว่า นะครับ ระดับดูว่าพื้นที่นะครับตรงที่ผมมาสำรวจตรงนี้นะครับ มันต่ำจากถนนนะครับทางเข้ามานะครับเท่าไหร่นะครับพื้นที่ตรงนี้ผมดูแล้วน่าจะ เป็นพื้นที่โคกนะครับเพราะว่ามี เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ตรงนี้นะครับมีการ เอารถแมคโครนะครับมาลอกดินออกทำนานะครับ ใส่ตรงนี้คงจะไม่ค่อยมีน้ำท่วมนะครับเป็นที่สูงที่ดอนนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกครั้งที่เรามาสำรวจนะครับเราจะต้องมาเช็คระดับพื้นที่ ก่อนครับว่าสูงต่ำขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นะครับเสี่ยลุยบริการของเรานะครับไปยืนถือไม้สตาฟนะครับ ตรงถนนนะครับไปเลยนะครับตรงถนนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กล้องนะครับระดับยิงนะครับ survey ยี่ห้อโซ เกิล ไปถนนพี่ไปถนนไม่ใช่ถนนอยู่นั่นถนนอยู่นี่ ถนนอยู่นี่ นะครับ ก็ทำการส่องนะครับเสี่ยลุยบริการเราตั้งกล้องเบี้ยวนะครับตอนนี้ กล้องเบี้ยวไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้เสี่ยลุยบริการเราก็นะครับ เดินไปตั้งกล้องนะครับตรงนู้น นะครับ ก็ตั้งระดับตรงที่ ถนนนะครับ เราก็จะอ่านดูครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้70 75 77อ่านได้ที่77นะครับ75 77โอเคมา77ไหนล่ะเสียลุยบริการของเรา สำหรับการตั้งตอนการเช็คนะครับก็เช็คง่ายๆนะครับ เช็คตรงหัวนานะครับ ตรงกลาง นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับ รู้สึกว่าข้างหลังจะต่ำนะครับนิดหน่อยนะครับตรงนั้น เดี๋ยวผมให้เสียลุยบริการเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อสแกนออกมานะครับ โอเคนะครับ ครับและหลังจากที่บินโดรนนะครับเราก็ต้องใช้ตลับเมตรนะครับในการวัด เตลิดเสานี้ มีเสาแค่นั้นแหละ ลูกน้องผมเดินเตลิดนะครับ วัดเสาดู ดึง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 37 เมตรนะครับหน้ากว้างนะครับไปด้านยาวด้านยาวพี่ด้านยาว ฝั่งนี้ นะครับ ก็แนวยาวครับเราก็วัด ลึกเข้าไปนะครับตรงนี้ ก็ค่อนข้างมืดนะครับตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ6 โมงกว่าแล้วครับ นี่คือจุด นะครับ จุด stop อ่ะ stop เท่าไหร่34นะครับเมื่อกี้50บวก34เป็น84เมตรโอเคเรียบร้อยครับ สำหรับตรงกลางนะครับอ่านได้ที่147นะครับ147โอเค สำหรับทางด้านหลังบวกนะครับหลังต้น ไอ้ ต้นนี้นะครับที่เสียลุยบริการยืนอยู่ตัวนั้นอ่านได้ที่ ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ155นะครับ155ระดับถนนอยู่ที่77นะครับตรงหลังเสียหลุยยืนอยู่ในอ่านได้ที่155นะครับ โอเค แล้วก็วัดเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยสรุปโดยรวม ไม่ต่างกันมากนะครับต่างกันลิบแค่5 เซนนะครับ พื้นที่บางที่นะครับสูงกันแค่5 เซน5 เซนเบิ่ง3 เซนเบิ่ง10 เซนเบิ่งถือว่า ไม่ต่างกันมากนะครับเดี๋ยวทำไปมันก็สวยนะครับ เดี๋ยวอีกตอนมาทำแล้วเราจะมาจับระดับอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เรามาหาค่าที่ว่าจะหาค่า พื้น แบบ หาค่ากลางๆก่อนนะครับตัวนี้ ก็ดูแล้วพื้นนานี่ดีมากครับไม่เบี้ยวไม่เป็นหลุมเป็นบ่อมากเกินไป เอารถไถปรับก็เสมอแล้วครับตรงนี้ นะครับตอนนี้นะครับเราก็
ก็อะไรครับ ระบุด้วยครับก็อะไรครับ
เช็คระดับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เสียลุยบริการเราก็การรื้อถอนนะครับกลับบ้านตอนนี้มืดแล้วนะครับ
เก็บครับ ครับ อยู่ทำไมครับ
อยู่ไม่ได้แล้วครับมืดแล้วครับ
อยู่ให้พี่หลอกครับ
<laughs>
อันตรายครับ
การเก็บนะครับการเก็บกล้องนะครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
ก็มีนะครับวิธีการเก็บนะครับซึ่งอาจจะ บางท่าน นะครับไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปปกติแล้วการเก็บกล้องก็จะเก็บแบบนี้นะครับแต่เสียลุยบริการ เก็บสตาฟแปลกนะครับถอดแยกชิ้นนะครับ
ฝนมันตกใส่
ถอดแยกชิ้นได้ไงแล้วก็เสียดอก
ฝนมันตกใส่ดูที่นะ
อ๋อ
แหมไปอยู่ในน้ำ
นึกว่าจะถอดแยกชิ้น
มันดับมัน
โอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ ผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับ
มันอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่ผีหลอก
มืดแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ
อันตรายครับพี่น้องชาวไทย
ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ข้อมูลนะครับบางส่วนมาแล้ว แต่ผมก็จะเข้าไปนะครับ
ครับ
ทำการนะครับ
มัน
ออกแบบนะครับ แล้วก็ตีปริมาณออกมานะครับแล้วก็
อยู่ที่นี่นานไม่ได้นะครับมันมีพลังงานบางอย่าง
เสนอราคานะครับที่เป็นกันเองเช่นเคยนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมของเรานะครับ ทีมงานของเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่าน
ตอนนี้ครับ ตอนนี้อยากอยู่หน้าถนนใหญ่มากเลยครับอยู่แต่ในป่าเลยครับเอาออกจากป่าทีนะครับ
สำหรับท่านนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้นะครับที่แอดไลน์นะครับเบอร์โทรนะครับ081600นะครับ5124
ครับผมถ้าได้ติดถนนใหญ่ยิ่งดีเลยครับ
วันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อยากโชว์ครับอยากโชว์
ขอบคุณมากนะครับ